ฟูมันบอกว่ามันไม่เล่นเพราะว่ามันรู้สึกเครียด
ปกติไม่เคยคุยอะไรแบบนี้
มีน้ำตาไหมคะ
ก็มีอยู่บ้าง
ได้ลองเล่นการ์ดกันแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าชอบมากจากที่ตอนแรกเราแบบไม่ค่อยเข้าใจกันเนาะแต่ว่าพอเราแบบหยิบการ์ดขึ้นมาแล้วมันเหมือนมันมีคำถามที่เป็นคำถามที่เราไม่ค่อยได้คุยกันนะมันก็ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
ตอนแรกก็แปลกๆไม่กล้าเล่นเนาะปกติไม่เคยคุยอะไรแบบนี้แต่พอได้ลองเปิดใจลองคุยแล้วก็ทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้นบางมุมที่ว่าเขาไม่เคยพูดกับเราหรือบางมุมที่เราเนี่ยไม่คิดว่าจะพูดออกไปพอมีการ์ดเป็นสื่อกลางแล้วเวลาเราพูดไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มแบบเหมือนเราเริ่มคลายคำพูดที่เราไม่เคยพูดออกมาเรื่อยๆก็จะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
มีน้ำตาไหมคะ
ก็มีอยู่บ้าง คือตอนแรกที่ซื้อการ์ดมาฟูมันบอกว่ามันไม่เล่นเพราะว่ามันรู้สึกเครียด มันไม่ชอบเล่นอะไรแบบนี้ เอองั้นไม่ต้องเล่น แล้วเราก็แบบหาวันที่แบบมันไม่ได้แบบมีความเครียดอะไรเนาะ อ่ะลองหยิบการ์ดมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกคิดว่าคำถามมันจะแบบซีเรียสอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเงี้ยแต่พอเล่นจริงๆก็ไม่ได้เครียดเขาดูเครียดกว่าอีก